จังหวัดนครปฐม อ้างทนายความชื่อดัง หลอกเหยื่อสูญเงินไปกว่า หนึ่งล้านบาท ทนายตั้มควงแขนผู้เสียหายเข้าแจ้งความตำรวจ สภ.โพแก้ว หลังถูกทนายปลอม อ้างชื่อทนายตั้ม หลอกผู้เสียหายสูญเงินกว่า หนึ่งล้านสามแสนบาท ในวันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรโพแก้ว อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม นายเสถียร จันทจร อายุ ห้าสิบห้า ปี พักอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสองทับหกเจ็ดสี่ หมู่ ห้า ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ได้เดินทางมาพร้อมกับนายษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายนราธิป สุขประเสริฐ อายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งได้อ้างตัวเป็นทนายความในเครือข่ายทนายตั้ม หลอกนายปัญญา จันทจร อายุ ยี่สิบแปด ปี บุตรชายของนายเสถียร จันทจร ว่าถูกหญิงสาวแจ้งความดำเนินคดี ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ขณะนี้ศาลดอนเมืองได้ออกหมายจับแล้ว ให้นายปัญญาซึ่งทำงานอยู่จังหวัดชายแดนใต้ รีบขึ้นมาเคลียร์คดี เมื่อมาถึงทนายปลอมก็วิ่งขึ้นลงศูนย์ราชการ แล้วก็หลอกว่าวิ่งประกันตัวให้แล้ว ซึ่งต้องใช้เงิน สองหมื่น ลูกชายจึงขอให้พ่อโอนเงินมาจ่ายให้ทนายปลอม ต่อจากนั้นก็หลอกว่าจะวิ่งย้ายคดีไปศาลจังหวัดลพบุรีค่ะ เพื่อง่ายต่อการเคลียร์คดี โดยอ้างว่ารู้จักกับศาลหลอกเงินมาวิ่งตำรวจ ทำคดีให้เบา หลอกเงินมาวิ่งอัยการให้สั่งไม่ฟ้อง หลอกเงินไปติดสินบนศาล โดยทำเอกสารปลอมขึ้นมาประกอบการหลอกผู้เสียหาย เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลอกต่อเนื่องหลายครั้งค่ะ ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมยอดเงิน หนึ่งล้านสามแสนบาท สุดท้ายเรื่องมาแตกเมื่อวานนี้เองค่ะ หลังจากเพื่อนของทนายตั้มโทรมาแจ้งกับทนายตั้ม จึงได้สอบถามผู้เสียหายได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทนายตั้มฟัง จึงได้พากันมาแจ้งความดำเนินคดีกับทนายปลอมคนดังกล่าวค่ะ นายษิทราได้เปิดเผยว่า จากการตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆ พบว่าเป็นเอกสารปลอม ไม่ใช่เอกสารที่ออกโดยราชการ และระหว่างการหลอกเงินจากนายปัญญา ก็ได้หลอกใช้รถของนายปัญญา หลอกให้นายปัญญาไปช่วยขับรถ หลอกให้นายปัญญาไปเลี้ยงผู้หลักผู้ใหญ่หลายต่อหลายครั้ง วันนี้จึงได้พาผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีกับทนายปลอม
วันที่สี่นะเอาให้ครบนะ
ครับแล้วเจอทนายตั้มมาด้วยใช่ไหมครับ
มาด้วย
โอเคครับ
เราเราอย่าเอาชื่อพี่ไปอ้างใครอีกนะ
ครับ
อืม
ครับผม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันวันที่สี่ครับ
ครับ
ครับครับ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเอามาคืนจริงป่ะนะเออ
อย่างนี้ต้องไปคืนที่ไหนครับคืนที่
ก็เดี๋ยวมาคืนที่เขาได้เลยครับมาที่คุณพ่อโดยตรงเลยเป็นผมเดี๋ยววันที่สี่ผมไปต่างประเทศอีกอะไม่อยู่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทนาย
เคลียร์ได้เฉพาะความผิดฉ้อโกง
อ่า
มั่นมั่นใจไหมครับว่าว่าเขาจะคืนจริง
ไม่น่าใช่ เอาพ่อมาใกล้ๆหน่อย เอาพ่อเดี๋ยวยื่นถือ
จะรบกวนพ่อนิดนึงฮะแล้วช่วยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าคือเริ่มแรกเลยเนี่ยไปรู้จักกับคนที่ชื่อเวคนนี้ได้ยังไง
เริ่มแรกก็
บางบอก
ลูกชาย
บางบอก
เพราะว่าลูกชายผมเขา
แบ่งๆกัน
หาผมบอกโอนเงินให้ผู้หญิง แล้วก็มีเรื่อง เขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้จะเข้ามาทำคดีความให้เป็นทนาย ชื่อทนายเวหา ผมก็เชื่อผมก็ไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลย ประมาณนี้ก็ทำเรื่องเรื่องมา
หลังจากนั้นเขาเริ่มเขาเริ่มบอกให้เราโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้าง
ก็เขาบอกว่า ต้องวางเงินศาลคดีนั้นคดีนี้
ประกันตัว
ประกันตัวอย่างนี้ผมก็รู้แค่นั้น ผมก็เริ่มหานะ
ครั้งหนึ่งโอนเท่าไหร่
สองหมื่นมั่งสามหมื่นสี่หมื่น ขึ้นมาเรื่อย
ๆเป็นแสนนะ
ๆแสนก็มีแสนสองก็มีขายเลย ประมาณ จนถึงล้านเลยล้านกว่า
เห็นบอกตัวพ่อเองเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ มีเงินมากมายขนาดนั้น
ไม่มีเลยครับผมกู้หนี้ยืมสินมา
เนี่ย
ทุกครั้ง
ให้ดู โอนกี่ครั้งเนี่ยที่เขาหลอกเนี่ยเป็นจำนวนกำกำนะครับทุกครั้งที่หลอกลวง
พอแล้วตอนนี้ใช้ชีวิตลำบากยังไงบ้างเงินที่เราหามา
ผมแทบจะไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ตอนนี้ ลำบาก
วันนั้นที่รู้ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพเข้ามาหลอกเราความรู้สึกแรกที่เรา รู้ตอนนั้น
ผมหมดอะไรใจครับ ที่รู้ก็ คุณพี่ก๊อฟนี่แหละที่เขาบอก ผมเพิ่งรู้
ตอนนี้เองพ่อไม่มั่นใจนะว่าเขาจะเอาคืนเรา
ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะเขาหลอกมาเยอะ ผมไม่รู้จะใช้ชีวิตไปยังไงครับ
หลังจากนี้ถ้าเขาไม่เอาเงินมาคืนเราคุณพ่อจะวางแผนยังไงต่อคะ
ผมไม่ได้คิดมันคิดไม่ออก หนี้มันเยอะเกิน ไม่รู้จะทำไงครับ
พอหลังจากที่เรารู้ว่าเราถูกหลอกเนี่ยครับ เราโทรไปคุยกับเขาไหมว่าถามถามเขาไหมว่าทำอย่างนี้กับเราทำไม
ก็เมื่อวานนี้ครับ ผมกล้าโทรไปถาม เพราะว่าผมก็กลัวว่าอะไร ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายเรื่องอะไร ชื่อทนายตั้มผม เชื่อใจครับ ทนายตั้มช่วยได้ แค่นี้ครับ
เห็นเมื่อวานนี้ตั้มโพสต์บอกว่า เป็นเคสที่รู้สึก
จนหมดเงินเลยครับคือเขาไม่ได้มีเงินอยู่แล้วแต่ไปยืมคนอื่นมานะครับ คือข้อเท็จจริงเรื่องเนี้ยที่บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไปโดนหลอกได้ยังไงทำไมลูกถึงคิดว่าตัวเองโดนดำเนินคดีคือลูกเขาได้มีแฟนเก่าแล้วพอดีเขาเคยมีการส่งภาพ รับอะไรกันให้แล้วไอ้ทางเนี้ยมันก็ไปขู่ว่าเนี่ยการที่เราได้รับภาพแบบนี้เราอาจจะติดคุกได้นะเป็นพรบคอมพิวเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ด้วยความที่เป็นคนชาวบ้านนะครับไม่รู้แล้วก็โดยเลยโดนหลอกแล้วพอหลอกเนี่ยเขาก็ข่มขู่มาตลอดว่าจะ เดี๋ยวจะถอนทนายนะ ดีทางพ่อเขาเชื่อมั่นในทนายตั้มไงครับเขาก็คิดว่าเออเดี๋ยวชื่อนี้จะต้องช่วยลูกเขาได้ นะครับโดนหลอกไปเรื่อยๆโดน เอาเงิน ยืมคนนู้นทีคนนี้ทีครับจนจนเป็นล้านนะครับแล้วก็ เมื่อเมื่อวานได้คุยกับพ่อเขาครับเขาก็ ไม่รู้ว่าจะตอนนี้เงินกินข้าวไม่มีเลย นะครับแล้วก็ไม่รู้มันจะเอามาคืนจริงหรือเปล่า นะครับก็เลยแบบเห็นใจมากๆเลยนะครับว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำที่พ่อทำให้เขาโดนหลอกเพราะว่าโดนแอบอ้างชื่อนั่นแหละ
ครับ
นะครับก็เลย อยากอยากจะช่วยเขาอะนะครับ
นอกจากเคสเนี่ยครับมีเคสอื่นๆที่ที่ เอาชื่อเราไปแอบอ้างอีกไหมครับ
มีเยอะเลยครับก่อนหน้านี้ก็มีมานะครับว่าอ้างว่ามีลายปลอมอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมดำเนินคดีไปแล้วอยู่ต่างจังหวัดอยู่ศรีสะเกษนะครับว่าเป็นทีมงานของทนายตั้มแล้วก็ไปหลอก ไปหลอกเงินเขานะครับว่าเดี๋ยวเอาไปค่าทนายทนายหรือบางคนทนายเป็นทนายจริงบอกว่าเป็นทนายในสำนักงานผมก็มีเพื่อที่จะเอาให้ได้ลูกความนะครับสำนักงานผมมีอยู่ที่เดียวนะครับ Empire Power นะครับสำนักงานสิทธา Law Firm ที่อื่นน่ะคือโกหกนะครับไม่จริงนะถ้าเกิดว่ายังไงก็ต้องเจอตัวผมลูกความที่จะจ้างผมทุกคนนะครับก่อนที่ผมจะให้งานใครไปทุกคนต้องเจอผมก่อนนะครับลูกน้องจะไม่มี ทางที่จะไปไปรับงานเองนะครับมันจะต้องผ่านสำนักงานเนี่ยต้องต้องให้ ดูกันให้ดีก่อนนะครับ
อืม อย่างเงี้ยในทางกฎหมายเนี่ยครับก็คือเราจะสามารถเอ่อนำเงินเหล่านี้หรือว่าดำเนินคดีอะไรยังไงได้บ้างครับที่
คือคดีเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะผมบอกเลยนะครับว่ามันมีหลายข้อหาเอาอย่างฉ้อโกงเนี่ย
อืม
เคสละสามปีนะครับโกงครั้งหลอกครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งละสองหมื่นสามหมื่นยี่สิบกว่าครั้งนะครับแล้วยังมีความผิดฐานอื่นอีกนะครับอย่างเช่นข้อหาปลอมแปลงเอกสารนะครับเอาหมิ่นประมาทผมด้วยนะแล้วก็มีการเป็นคนกลางเรียกรับสินบนเอาไปให้อัยการผู้พิพากษาอีกนะครับแล้วก็การที่ไปทำเอกสารปลอมของศาลแต่ละที่เนี่ยมันเป็นการละเมิดอำนาจศาลด้วยนะ ละเมิดอำนาจศาลแต่ละแห่งเนี่ยมีกี่ศาลเนี่ยเดี๋ยวจะลองไปไล่ดูนะครับมีสี่ห้าศาลแล้วเนี่ยนะครับศาลหนึ่งก็มีโทษจำคุกหกเดือนนะครับคดีมันเยอะครับไอ้คนเนี้ยนะเดี๋ยวถ้าเกิดดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ ตายผมบอกเลยนะครับรีบเอาเงินไปคืนเขานะวันที่สี่นัดนะครับ
พ่อถือไว้ก่อนครับ
พ่อถือยกขึ้นอีกนิดได้ไหมพ่ออ่าขอบคุณครับ
เขาของเอกสาร
นอกนอกนอกจากว่าจะมีมีมีหลอกผมที่ที่หลอกว่าเป็นสำนักงานผมแล้วนะบางคนนะ
news24 สถานีประชาชน ปณิทัศน์ มามีสุข
เอารูปเอารูปผมไปใช้
นางสาวปณิดา มามีสุขภาพข่าว
คือมาถ่ายรูปจริงนะมาเจอมาถ่ายรูปแล้วก็มาบอกเป็นคน
สุกนวลีสุวรรณรายงาน
เดี๋ยวไปดำเนินการต่ออ่ะเดี๋ยวขอชื่อจริงใช่ไหมเดี๋ยว